ค่อยไปหอมกันข้างหลังก็ได้เนาะ ตอนนี้มีกล้องอยู่ใช่ไหมล่ะ
แรกปะล่ะ
เดี๋ยวมันต้องหอมอยู่แล้วแหละ
หอมทำไม
เอ้า มันเป็นคือฝรั่งอ่ะเขาเจอกันนะเขาก็ต้องทักทายหอมกงเมื่อกี้ยังกอดพี่เลยใช่ป่ะข้างบนนั้นก็ยังหนูก็ยังกอดพี่เลยใช่ป่ะล่ะ เออแค่กอดหอมมันก็ ธรรมดาอยู่แล้วมันเป็นไร
ก็หอมเลยปะล่ะ
อันนี้กล้องอยู่นะ
ไม่เห็นเป็นไรเลย
มีกล้องอยู่มีกล้องอยู่จริงเหรอ
จริงจ้ะ
น่ารักเนี่ย
เอาพี่ปอมห้ามพูดแบบนี้ไม่ได้
<laughs> ทำไมอ่ะ ทำไมไม่ได้อะ
เพราะว่า เพราะว่านี่ไม่เคย <laughs> เพราะว่านี่คิดมาตลอดว่านี่ต้องสวยขนาดไหนถึงจะได้เป็นแฟนพี่ปอมแล้วนี่
เว้ยไม่จริงหรอก
จริงๆ ไม่คุยแล้วนี่ไม่ชอบขี้คุย
หรอต้องขี้แหละ
ชอบสายปฏิบัติ
ขี้อะไร อ่า
<laughs> พอก่อน
โอเคโอเคโอเค อะไรเขาจับมือหน่อยดิ ทำไมอะ มือเย็นเปล่าไม่เย็นนี่เขาไม่เย็นนี่ เอออันเนี้ยเอาวางเอาวางตรงนี้วางนี้
โอ้ยทำดีๆ
ไม่ใช่วางตรง วางตรงนี้วางตรงขานี่
โอ้ย
ทำไมเอ้า พี่ไม่ได้ทำอะไรเลยหมายถึงว่าตรงเนี้ยพี่เป็นคนที่ชอบขับรถแล้วก็เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยอุ่นไหมล่ะ อุ่นปะอย่างเงี้ยไงเอามือวางไว้ตรงตักตรงตักตรงนี้เนี่ย
ถ้าคืนนี้โฟร์ไปเที่ยวกับพี่ปอมเรา
อือฮึ
จะไปนอนที่ไหนอะ
พี่อะ <laughs> ซื้อบ้านไว้ที่กรุงเทพห่างจาก สตูเนี่ยสองสองนาทีมานอนได้มานอนบ้านได้มาไปเที่ยวด้วยกันวันนี้ก็มันก็คือเรารู้จักกันแล้ว
ไม่ได้ ไม่ได้
ทำไม
ไปนอนอย่างเดียวมันไม่ได้
<laughs>
ถ้าไปนอนอย่างเดียวไม่ไปไง
อะไรนะ
ไปนอนอย่างเดียวไม่ไป
เอาพี่ไม่ค่อยพูดเยอะอะ
นะ
จริง
เออ
เดี๋ยว ก็เดี๋ยวรู้กันเองดีกว่าเนาะ
เออเอาแล้วไม่ต้องพูดแล้ว
อืม มัน พี่ว่าเราอ่ะไม่ต้องเป็นงานทั้งคู่ไม่ต้องพูดเยอะ
พอก่อน
อุ้ยเรื่องพี่ว่าเรื่องนั้นมันแบบ มันเป็นเรื่องธรรมดา เอาแค่ว่า คืนนี้ไปกินอะไรดีกว่า เราชอบกินอะไรเราชอบกินเอออาหารยังไง
ตอน โฟชอบกินอะไร
อือฮึ
โฟกินทุกอย่างอะ
จริงเหรอชอบกินกล้วยปะ
คนก็ คนก็อยาก
จริงอ๋อผลไม้อะไรอย่างเงี้ยกล้วยชอบกินปะ
ได้หมดถ้าสดชื่น
ได้หมดเหรอกินหมดเลยว่าแบบ มิดเลยปะ
สู้ตาย
<laughs>
โอ้ย นี่นอนดูคลิปพี่ปอมแล้วก็
จริงเหรอ
ถามตัวเองมาตลอดว่าอ๋อกูต้องง่ามปานไหนเนาะ
เอาเลย
จริง
วันนี้แหละ วันนี้แหละวันนี้แหละ
แต่งค่ะ
วันนี้แหละวันนี้จุ๊บมือหน่อยจุ๊บมือหน่อย
เอ้ย
เอ อ ไม่หรอก
ไม่ไหวแล้วเนี่ยขอยาดม
เนี่ยถ้าสมมติจุ๊บ
เนี่ย
อะไรนะ รอยสักรอยสัก